นะครับ ตอนนี้คงจะเป็น ถ้ำจริงแหละครับ
เอาบังเก็บไว้เหรอคะ
นี่คงเป็นปากถ้ำนางนอน
เปิดสิบนาทีแล้วเร็วเร็วเร็วพิเศษรอบพิเศษ
เดี๋ยวพาไป เที่ยวถ้ำนางนอนครับแป๊บนึงครับ
ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง
นะครับทุกท่านทุกคนก็ก่อนจะเข้าไปดูถ้ำนางนอนก็มาขอ ขออนุญาตคารวะประมาณนั้นแหละครับเจ้าที่เจ้าทางของเจ้าแม่นางนอน ก่อนจะเข้าไปนะครับนี่คือ เป็นจำลองเจ้าแม่นางนอนไว้ตรงนี้แหละครับ ครับอันนี้คงจะเป็น เข้าไปดูปากถ้ำแล้วครับ ไป ที่ถ้ำนางนอน ไปแล้วครับ ทางเจ้าหน้าที่เขาจะให้ ดูแค่ไม่เกินสิบนาทีครับไปครับ
นางรองนะคะ สิ่งที่คนทุกคนเข้าไปต้องเคารพก่อนนะคะ
ครับ
ไปขออนุญาต
ครับ นะครับต่างคนต้องกราบมาขอคารวะขออนุญาตเข้าเยี่ยมเยี่ยมชม ถ้ำนะครับ นี่คือ แม่นางนอนครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละครับ จะนอนอยู่ที่ปากถ้ำนี่แหละครับ
ขอให้หนูได้รับได้ลาภ สุขภาพแข็งแรง ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข
เอาคุณปูขอพรยังไงเมื่อกี้ขอใหม่ เมื่อกี้ยินคุณปูว่าขอพร จากแม่นางนอน
มาเดินที่มา หนึ่งสองสาม
ต่างคนก็ต่างมา จับภาพเป็นที่ระลึก ปากถ้ำ นางนอนนี่แหละครับ แต่ ตอนนี้คงจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไปแล้ว คงจะไม่ให้เข้าไปในถ้ำแล้วล่ะครับ
พี่ปลาเข้าไปไหมคะ
ก็ดูได้แค่ปากถ้ำนะครับ
ดีนะถ้ำจะได้ฟื้น
นี่คือปากถ้ำนางนอนครับ
บอลละเออนุ่งไปได้นุ่งกัน
เลือดหน่อยนะ
จ้า
ไม่รู้ว่ะพี่ปูยังแจ่มกว่าเลยหน้าเหลือง
ทำไม
จริงๆหน้าเหลือง ปูยังแจ่มกว่าเลยไม่ได้ทาหน้าเลือด
มานี่ เอากล้องมาถ่าย
อ่านี่คือถ้ำนางนอนครับ จุดเริ่มต้นที่ปากถ้ำโอ้มันก็คงเป็นถ้ำใหญ่ นะครับ ถ้ำใหญ่มาก ก็มีหินย้อยธรรมชาติ นะครับ มีหินย้อยธรรมชาตินี่โอ้สวยงาม ปากถ้ำนะครับ ทุกซอกทุกมุมเนี่ยจะเป็น สถานที่จำลอง อยู่ข้างนอกตอนนี้เป็น สถานที่จริงครับ นี่คงจะเป็นสถานที่จริงแล้วครับ ปากถ้ำนางนอน ก็มีหินย้อยสวยงาม คือธรรมชาติ ครับ อันนี้คือปากถ้ำ นะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวเฒ่าขาเลาะ ให้พี่น้องเลาะมาเบิง ถ้ำนางนอนใบเสน่ห์ก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์ครับ ว้าย มีกวางอยู่ตัวหนึ่งที่ปากถ้ำด้วย ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ อ้าวหารถเจอแล้วครับไปแล้วครับบ๊ายบายไปแล้วไปแล้วจืดนะครับ